7กับดักทางความคิดที่จะทำให้เราจน 1ครับก็คือความสงสัยในตัวเอง ความคิดที่ว่าเราไม่เก่งพอเราไม่ดีพอ ให้แก้โดยการลงมือทำไปเลยครับจะได้ไม่ต้องสงสัยแล้วเราจะค้นพบว่าเรามีศักยภาพมากกว่าที่เราคิด 2ครับการหมกมุ่นในสิ่งที่ไม่สำคัญ เช่นโซเชียลมีเดียนะครับความบันเทิง ความสุขระยะสั้นที่เข้าถึงได้ง่าย แก้โดยการต้องมีเป้าหมายรายวันครับให้เล็กแล้วก็ชัดเจน อะไรคือสิ่งเล็กๆที่สำคัญที่ทำแล้วเนี่ยส่งผลดีในระยะยาวให้ทำเลย 3ครับการกลัวการเปลี่ยนแปลง ถามตัวเองว่าถ้าเราไม่ทำตอนนี้เราจะเสียใจภายหลังหรือเปล่า แล้วก็ทำไปเลยทั้งนั้นที่กลัวครับ อย่ารอให้หายกลัวแล้วค่อยเริ่ม 4ครับการถูกล่อหลอกด้วยความสุขความสบายชั่วคราว เป็นความสุขที่ฉาบฉวย ความสบายเพียงชั่วคราวเนี่ยจะทำให้เราคิดว่าเออแค่นี้ก็ดีแล้วแล้วเราจะพยายามไปทำไม เวลาเรารู้สึกว่าชีวิตเราดีแล้วเนี่ยมันดีจริงๆ หรือว่าดีเพราะว่าเรายังไม่เจอวิกฤตเรายังไม่ป่วย 5ครับความรู้สึกว่าเราโดดเดี่ยว เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เขากระตือรือร้นครับมันมีคำพูดหนึ่งว่าเราเลือกครอบครัวแรกไม่ได้ แต่เราเลือกครอบครัวที่ 2 ได้ ครอบครัวที่2เนี่ยก็คือสิ่งแวดล้อมนะเพื่อนสังคมที่ดี สิ่งนี้เป็นเรื่องที่เราเลือกได้ครับ 6ครับการโดนหลอกให้จมอยู่กับอดีต ความล้มเหลวในอดีตหลอกให้เราไม่กล้าทำอะไรเพิ่ม อดีตเป็นตัวกำหนดปัจจุบันครับแต่ไม่ได้กำหนดอนาคต ปัจจุบันต่างหากครับที่กำหนดอนาคต 7ครับเป็นคนที่เตรียมตัวตลอดเวลาครับแต่ไม่เคยลงมือทำเรียนรู้หาข้อมูลไปเรื่อยๆไม่หยุดแต่ไม่เคยกล้าตัดสินใจทำอะไรสักที ความรู้ที่แท้จริงนะครับคือความรู้จากการที่เราผิดพลาด ความรู้ที่ดีที่สุดก็คือประสบการณ์จากการทำจริงครับ2ปีที่คิดไปเรื่อยๆนะครับไม่มีทางได้ความเข้าใจเท่ากับคนที่เขาตั้งใจขยันสุดๆใน 2 เดือน อย่ารอให้ perfect แล้วค่อยเริ่มครับเริ่มไปเลย